สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพรัตน์ ก้อมกรแก้วครับ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องฝุ่นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสิรินภาเรืองอรุณ รับบทเป็นตุ่นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเสกสวุฒินิ่มดี วันผมแสดงเป็นตัวละครทอมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนเดช ไผ่พิงค์ รับบทเป็นพีมครับ
ภาพยนตร์เรื่องฝุ่น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ พวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะครูแล้วก็นักเรียน มีความพยายามแล้วก็มีความ ตั้งใจมากๆนะครับ ที่อยากจะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาครับ โดย บทภาพยนตร์ ก็เราได้แนวคิดมาจาก ภาพยนตร์ซีรีส์นะครับของประเทศเยอรมันนะครับ ในชื่อเรื่องว่า Dark ครับ ซึ่งเรื่อง Dark ก็จะว่าด้วยเรื่องของ เวลา นะครับ เป็นความซับซ้อนของอดีต ปัจจุบัน และก็อนาคต ที่มีความเชื่อมโยงกันนะครับ แล้วก็เกี่ยวโยงกันไปกันมานะครับ จนเกิด เรื่องราวขึ้น สำหรับเรื่องฝุ่นทำไมถึงต้องเป็นฝุ่นนะครับ เนื่องจากว่า โรงเรียนวัดผาสุการามของเรานะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องควันจากโรงงานครับ ที่ บางครั้งควันนี้ก็จะลอยมาในโรงเรียนของเรา นะครับ แล้วก็ มันก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งครับที่ บ่งบอกว่าที่ที่เราอยู่ ถ้า เรายังปล่อยให้เป็นอย่างนี้อยู่ อนาคตในอีกไม่ใกล้ไม่ไกล ก็อาจจะเกิดเรื่องราวแบบในฝุ่นได้เช่นกัน ก็ด้วยความที่เราไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพนะครับ เราก็เป็นแค่นักเรียน ก็ถือว่าเป็นมือสมัครเล่นครับ เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ ทำไม ถึงไม่ทำเรื่องที่มันสดใสทำไมถึงไม่ทำเรื่องที่มัน มีความสุขความอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ เราไม่อาจจะแสดง acting อะไรที่มัน ร่าเริงสดใสได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เลยพยายามให้เรื่องมัน ดู dark ดูนิ่งที่สุดนะครับ เพราะว่าอารมณ์นิ่ง เป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่จะสามารถ แสดงได้ง่ายที่สุด ก็ ฉากไหนครับที่แสดงยากที่สุดเลยครับ
ฉากที่พี่ไมมิ้นจากโลกนี้ไปแล้วค่ะ
ทำไมฉากนี้ถึงแสดงยากครับผม
เพราะว่าพี่ไมมิ้นเขา หายใจ เกือบตลอดเลยค่ะ แล้วก็เลยต้องถ่ายใหม่
ฉากที่พี่มายมิ้น ตายแล้วครับ
มันแสดงยากยังไงครับเนี่ย
ถ่ายกันหลายเทคมากเลยครับ เพราะว่าเขาติดตลกครับ
ฉากที่พูดกับทอมครับตอนที่อยู่ในห้องพยาบาล
มันเป็นยังไงครับมันยากยังไง
มันยากตรงที่เราจะ พูดแล้วก็ เผลอยิ้มโดยที่ไม่ได้ตั้งใจครับ
เลยเป็นฉากที่
มันเป็นหลายเทปมากๆสำหรับผม ทำให้ผมรู้สึกว่ามันยากมากครับ
เป็นฉากที่เล่นได้ยากที่สุดเลย
ใช่ครับ
อีกคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับฉากไหนที่ประทับใจที่สุดเลยครับใน
ค่ะ ฉากที่
ภาพยนตร์เรื่องนี้
หนูได้จากโลกนี้ไปแล้วค่ะ เพราะว่า หนูได้อยู่ข้างพระเอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ และครั้งสุดท้ายค่ะ
ฉากที่ห้องสมุดครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าสนุกครับ ถ่ายสนุกดีครับ
ฉากที่ นางเอกตายครับ แล้วผมก็นั่งอยู่ข้างๆ
ทำไมถึงรู้สึกว่าชอบฉากนี้ครับ
เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเสียเพื่อนและเราก็อยาก มีเพื่อนอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ผมก็ถ้าอยู่ในหนังจริงๆผมก็อยากให้นางเอกรอดนะครับ ไม่อยากให้นางเอกตาย
ก็ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับเรื่องฝุ่นนะครับก็ อย่าลืมนะครับมารับชมด้วยกันเร็วๆนี้นะครับวันที่ 18 ธันวาคมขออนุญาตเอาไปแข่งประกวดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยจะ เอามานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันอย่าง เต็มเรื่องนะครับอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้พวกผมแล้วก็นักแสดงนะครับก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มันน่าเสียดาย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง